ค่ะกลับมาพบกับจิ๊จ๊ะจ๊ะจ๋าอีกครั้งนะคะ วันนี้นอกจากโทรศัพท์มือถือแล้วทุกวันนี้ทุกคนพกอะไรคะแอลกอฮอล์นั่นเองใช่ไหมคะ แต่แดนวันนี้นะคะหม่ามี๊จะมารีวิวแอลกอฮอล์พกพาทั้งหมด 10 ยี่ห้อกันเลยทีเดียวนะคะ ไปซื้อมาหลายยี่ห้อเลยนะ เพื่อจะมารีวิว แต่ก็คือหลายยี่ห้อเนี่ยโดน reject ไปหมดเลย เพราะว่า 1 อย.ไม่ผ่าน 2 packaging ไม่ได้มาตรฐานคือแบบอะไรหลาย ๆ อย่างคือเนี่ยเราคัดมาแล้วว่า 10 ยี่ห้อเนี้ยคือทุกคนสามารถซื้อไปใช้ได้และปลอดภัยต่อคนที่คุณรักแล้วก็ตัวคุณเองนะคะ เรามาดูยี่ห้อแรกกันก่อนเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากที่เป็นการ์ดก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนคือฮิตแบบการ์ดกันมาก เขาบอกว่าการ์ดแบบนี้จะฉีดได้ทั้งหมด 300 ครั้งนะคะ ตัวนี้เราลองใช้แล้วเรียบร้อยแต่จะฉีดฟึบๆให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงกลิ่น jasmine กลิ่นมะลิคือหอมมาก ยี่ห้อนี้ที่ชอบก็คือว่าชอบเพราะความหอมนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนไม่ใช้พกพาแบบนี้ไงคะรู้สึกว่า packaging มันมีปัญหาบ่อยมาก อันนี้คือส่วนตัวนะคะ เพราะว่าซื้อมา 2-3 อันนะจะมีอันนึงแหละที่ packaging ใช้ไม่ได้ตัวนี้นะคะก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชอบกลิ่น jasmine นะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์ 75% กับราคาแค่ 69 บาท ตัวที่ 2 เป็น Life Saver นะคะ ตัวนี้ดาราแล้วก็เน็ตไอดอลเนี่ยรีวิวกันเยอะมากๆเลย กลิ่นคือจะเป็นแบบมิ้นท์มิ้นแต่เขามีหลายกลิ่นนะคะ ตัวนี้แอลกอฮอล์ 75% ราคา 69 บาท ถือว่าผ่านเหมือนกันนะคะ Life Saver ตัวที่ 3 นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างจะบอกว่าถูกจริตกับกลิ่นของตัวนี้เป็นพิเศษนะคะ หอมมาก หอมจริงๆ หอมขอบอก ขอพักเบรกก่อนนะ ขอพักเบรกเช็ดมือก่อน เพราะว่าแอลกอฮอล์ผสมกันหลายยี่ห้อแล้ว เราไม่รู้จักเจ้าของไม่อะไรนะ คืออันนี้เรารีวิวให้จากใจจริงๆ คือว่ากลิ่นดีมาก แต่แอลกอฮอล์น้อยกว่ายี่ห้ออื่น และราคาเท่ากับยี่ห้ออื่นนะคะ นี่ชีส ต่อมานะคะเป็นยี่ห้อ ดีมิว นะคะ ยี่ห้อนี้ packaging น่ารักนะ ตัวนี้คือเป็น packaging แบบไม่เหมือนที่อื่น แต่ว่าดูมีคงความน่ารัก คงความแบบพาสเทลนิดนึงนะคะยี่ห้อ ดีมิว แต่ด้วยความที่ลองใช้แล้วรู้สึกว่ายี่ห้อนี้กลิ่นแปลกๆนิดนึงอะ่ะ มันเป็นกลิ่นมิ้นท์ที่มาผสมกับแอลกอฮอล์ มันก็เลยดูปะแล่มปะแล่มแปลกๆนิดนึง เพราะฉะนั้น ยี่ห้อนี้ขอพับไว้ก่อนเนาะ ยี่ห้อที่ 5 เป็นยี่ห้อ ลามาเพล นะคะ ยี่ห้อนี้เห็นคนรีวิวเยอะมากด้วย แล้วก็เห็นยอดจองเยอะมากก็เลยไปสอยมานะคะ ยี่ห้อนี้ลองใช้แล้วรู้สึกว่ามือชุ่มชื้นนะคะ แต่เรื่องกลิ่นเนี่ยอาจจะเป็นรองตัวอื่น แต่ความชุ่มชื้นเราให้คะแนนค่ะ หมดสำหรับพวกการ์ดพกพาแล้วเนาะเรามาลองเป็น packaging แบบนี้บ้าง คือแบบนี้เราใช้นะบอกเลย เพราะว่าเราเวลาเราพกพาเนี่ยกระเป๋าเราไม่ได้เล็กขนาดนั้นเราใช้แบบนี้ เราชอบ packaging แบบนี้มากกว่าค่ะ โอเค มากับยี่ห้อแรกเลยนะคะ ยี่ห้อ Little Pip นะคะ ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่เราชอบนะ ด้วยความ packaging มันน่ารักมากเลยอะเอาใจคุณหนูอะเอาใจลูกๆ น่ารัก ฟรุ้งฟริ้งอ่ะ Little Pip ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 69 บาทกับ 90 ml นะคะทุกคน แอลกอฮอล์ของเขาก็ 75% นะคะอ่ะตัวนี้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าโอเคประทับใจนะถึงแต่ว่าราคาจะสูงหน่อยกลิ่นแบบว่าอารมณ์แบบ aromatherapy นิดนึงเหมือนอยู่ในสปาอะไรอย่างนี้ผสมกับแอลกอฮอล์ด้วยความที่เราแบบก็เป็นเจ้าแม่ครีมเหมือนกันเนาะเขาบอกว่า packaging แบบนี้ไม่เหมาะกับแอลกอฮอล์นะ แต่ว่าชอบแอลกอฮอล์กลิ่นยี่ห้อนี้ค่ะ ต่อมาเป็นยี่ห้อจาปารานะคะ อันนี้ซื้อบอกเลยว่าเพราะเราเป็นแฟนน้ำหอมของจาปารานะคะ เคยเห็นหรือเปล่า น้ำหอมแบบว่าอียิปต์เบาๆ เจอแล้วค่ะแอลกอฮอล์ที่ถูกใจที่สุดนะคะ ยี่ห้อนี้ เดี๋ยวเราจะมาฉีดให้ทุกคนดูนะคะ คือหอม หอมแบบหอมอ่อนๆอ่ะ หอมแบบกลิ่นไม่ฉุนไปแล้วก็กลิ่นไม่เบาไป แล้วราคาก็แบบ 75 บาท ราคา 75 บาท แอลกอฮอล์ 75%เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าจาปาราเนี่ยโดนใจอ่ะ โดนใจเราณตอนนี้มากนะคะ ทั้งกลิ่นและราคาแล้วก็ความมาตรฐานของขวดของเขาทั้งหมดเนาะ เหลือนิดเดียวละแต่จะหมดละ ต่อมานะคะเป็นยี่ห้อ World 88 ที่ซื้อเนี่ยบอกเลยเพราะว่าเขาขายดีมากมาก ราคาดีมากมากทุกคน แต่กลิ่นนี้แบบไม่ไหวจะเคลียร์ ราคา 59 บาท แอลกอฮอล์ 75% เหมือนกันนะคะ มีทั้งหมด 50 ml นะจ๊ะ ต่อมานะ ต่อมา อันนี้ยี่ห้อ Nava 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 นะจ๊ะ Nava นี่แบบสเปรย์แบบฟรุ้งมาก ฉีดแล้วแบบฟราวมากเลยนะคะ นี่ตัวนี้ Nava 79 บาท แอลกอฮอล์ 75% เหมือนกันนะจ๊ะ ตัวนี้ 50 ml นะทุกคน เขาบอกว่า packaging ที่ใสๆมันไม่โอเคกับแอลกอฮอล์นะทุกคนกลิ่นแบบธรรมดาทั่วไป normal ก็ถือว่ารับได้ไม่ได้แย่แต่ไม่มีอะไรพิเศษนะจ๊ะ ยี่ห้อสุดท้ายนะ ยี่ห้อ All Wax นะคะ ใครเคยใช้ Wax บ้าง Wax ขน Wax อะไรอย่างนี้ก็เลยลองซื้อมาใช้บ้างนะคะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ดังเหมือนกันเนาะอ่ะ All Wax ตัวนี้ก็ลองแล้วเหมือนกันทุกคน กลิ่นค่อนข้างแอลกอฮอล์ไปหน่อย แต่อย่างที่บอก packaging ใสๆ ไม่โอเคกับแอลกอฮอล์ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะคะ แต่ว่าผลวิจัยเขาว่ากันอย่างนั้นเนาะฉีดแล้วก็เย็นมือมากเลยอะทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันเย็นมือมาก 79 บาทนะคะ 50 ml แอลกอฮอล์ 75%ทั้งนั้นนะจ๊ะและนี่ก็คือความคิดเห็นเล็กๆ น้อยๆจากหม่ามี๊นะคะ ว่าแอลกอฮอล์แต่ละยี่ห้อเป็นยังไงนะคะ เอาไปพิจารณากันดูก็แล้วกันนะแล้วเลือกใช้แอลกอฮอล์ที่มาตรฐานนะจ๊ะ เพราะมันน่ากลัวมากนะทุกวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หม่ามี๊ด้วยนะคะ